ขอบคุณแม่บิวด้วยนะครับ ดูแลลูกชายวันนี้นะครับ ได้พ้อกันแล้วแท้แท้ แต่สิทธิ์ดูแล ศาสตร์นี้บ่แม่นอาย แม่นว่าปีนเบิ่งหัวใจ จากนี้จนตาย ก็ยังเป็นเจ้าเท่านั้น ให้เจ้าลอยอ่องลองเพียงการลองส่อง กับเขาอยู่ทางสวรรค์ มาวัดที่เจ้าอยากผ่านได้เฮาได้ฝัน ก็ดีใจลา เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเขา ถือเอาคักคักเดินใจ แม่นเสียงหักเขา คือเขา ก็ต้องถอย ออกมา ไกลๆ ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน คนอื่น จำใส่ สมองเอาไว้ แม่นน้ำตาสิไหล ก็ต้องเฮ็ดใจยามคิดฮอดเขา ซาสิบ่ได้เป็นคู่ ฟ้าเพิ่นบ่อยู่ สุขเฮาใส่กลางฟ้า เอาใจซอยน้ำสู่อัน ให้โชคให้มา ได้รางวัลใหญ่เด้อสาว เพื่อคนที่อายฝากเจ้าอยู่หมองใด กันดีใจน้ำคือเขา บ่เปียกบ่ผมให้เจ้า สิทิมหาเขาให้เจ้า นั้นไป เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเขา จื้อเอาคักคักเดินใจ แม่นเสียงหักเขา คือเขา ก็ต้องถอยออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน คนอื่น จำใส่ สมองเอาไว้ แม่นน้ำ ตาสิไหล ก็ต้องเฮ็ดใจยามคืนฮอดเขา ขอเสียงคนมาเขาแต่ว่าเขาว่ามักนะครับ เสียใจ เสียใจหลาย เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเขา ชื่อเอา คักคักเด้อใจ แม่นเสียงหักเขา คือเขา อาจต้องถอย ออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นเมีย คนอื่น จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องเฮ็ดใจยามคิดฮอดเขา แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องบอกใจ ว่าเพิ่น บ่แม่นผู้สาวเฮา แล้ว ขอบคุณครับ สดสวดจากบักลานกแม่พี่น้องครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากนะครับเมื่อนี้เราขอพาพี่น้องหลายครับความสวยงามอาจจะลดลงเพราะว่าประสานงานนะครับกับสถานที่ผิดจักหน่อยก็เลยได้ตั้งเวทีตัดออกสองห้องครับพี่น้องไฟแสงสีก็เลยบ่เต็มที่แล้วก็มื้อนี้นะครับทาง ผู้ดูแลความสงบครับ ทางตำรวจของเราเป็นบอกว่าให้ใช้เสียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องอาจสิว่าตามใจปันใดเดี๋ยวมาหลอกนาจัดไปเล่นคนอีกจะหาโมงแรกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันจะสีมวนตะเวนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่จีจี้ปีโป้นะครับแล้วก็ร้านสิวาลัยและโหฐานพี่เจมส์ด้วยมาเมคอัพความสวยให้น้องเพียวธิดามือนี้ขอบคุณแม่มิวเมคอัพด้วยนะครับโอ้ยโอ้ยขอสิตัวลงไปหามุเจ้าซะดอกเง เง เอาเดี๋ยวออกมาหาพี่น้องไหมครับช่วงนี้ครับขอฝากลูกสาวลาครับอายุสิบเอ็ดปี